อ้าว
ติ้ว
ยายมีหน้าที่ทำกับข้าวให้หลานๆ
มันเป็นสีเหลืองย่าหยับ
นี่ทำกับข้าวให้หลานๆหลานๆก็ช่วยกันเด็กๆช่วยกันกวาด
ไหลเก้า
กวาดไปตรงนู้นไปกวาดตรงนู้นน่ะ โกยอยู่ไหนคะโกย
ไม่รู้
ที่
ตะปู
ก็เอา
ตะปู นี่
ตะปูเก็บเลยเก็บเลย คนล้างถ้วย ไม่อยากถ่ายรูปกันรักถ่ายรักถ่าย ล้างถ้วยช่วยคุณยาย
ไดโนเสาร์
แอบถ่าย
เฮ้ย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายนี่ถ่ายเอา ซิงนี่เอาซิงเอาตู้ซิงนี่เด้อเอาตู้ซิงไม่ได้ถ่ายรูปเถอะไอ้ล่ะกวาดไป กวาดดีๆกวาดดีๆ
Let it go
ค่ำมาแรงมาบ่ได้ไปใส่พี่น้องเอ้ยอยู่แต่กับ
Let it
หลานหลานนี่แหละ ยายมีหน้าที่ทำกับข้าวตอนเย็น เมนูวันนี้เด็กๆจะกิน โอ้ยอย่าเฮ็ดลูก จะกินไอ้นี่ ทอดน่องไก่ ไว้ ขวาน <laughs> เจ้าก็สิซีดอีหยังแห้งมันนี่ ซีดจนว่าถ้วยเห็นซีดน้ำออกก็สิซีดโพดซีดโพ ซีดน้ำออกก็สิซีดโพดสุดโพ
โอ้อันอีหยังนี่มีอยู่
เอา ไปจักใบแล้วลูก ใกล้เสร็จยัง
หาหกใบ
5-6 ใบแล้วโอ้
ใบเดียว
อยากล้างแผลบ
เก่งครับ
บ่
ก่อน
เก่ง คุณยาย
บองถนัดล่างมาก
อยากเฮ็ดกับข้าวบักหลากะล่างซอย
บองมักล้าง อยู่โรงเรียนบองก่อล้าง
ล้างก็เว้าง่ายเด้ ล้างถ้วยก็เป็นมีการดมบ่ <laughs> ล้างแล้วดมบ่
มึงแย่ต่อไหม
คุณยายสอนให้ดูให้มันสะอาดใช่ไหม คุณยายบอกว่าให้ล้างหลายๆน้ำ ขัดหรือยังอ่ะใบนั้นขัดหรือยัง ขัดซันไลหรือยัง
คันแล้ว
ขัดซันไลก่อนแล้วก็ค่อยล้างน้ำสะอาด
มีอะไร ยายอันนี้มีอะไร
พอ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 ไม่ต้องใส่เยอะ
เจ็บ ไปดูดีกว่า
หาแห้งๆเลยลูก หาแห้ง
น้ำมันจะกระเด็น
น้ำไม่ใช่ไม่ใช่ก็ปิดน้ำก่อนหนูต้องปิดน้ำก่อนนี่น้ำ
หมายถึงน้ำมันนี่แม่มันจะไหลแบบ
อะไรเนี่ย
อ๋อ
มะนาวเหรอ มะนาวเหรอ
ไหนคะ มะนาวหรือว่าอะไรอ่ะ
ไม่ชอบเลย
เหมือนส้ม <laughs>
มะนาว
มากวาดให้มันสะอาดเลยไปกวาด
ไม่
ไปเอาโกยมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เวรปิงปองปิงปองล้างพรุ่งนี้เนอะ ปิงปองจะล้างพรุ่งนี้
จะ
โอ้ลาทุกมือ
ฮะ
จะลาทุกมือ
ปิงปองสิล้างทุกมือบ่เอามาจีดีแท้ว่าจะเห็นถ้วยย่ายกองอยู่นี่บักลากับฟ้าวมาล้างเลยเด้อโอเค
แม่
ล้างมือด้วยล้างมือให้สะอาดด้วย
โต๊ะข้าวหลาม บัง
บ่เป็นว่าถ้วยสะอาดแล้วบาดมือเธอมันมีสั้นไล่เธอไปจับก็คือเก่าเธอบ่ล้างให้มือสะอาด บักลาต้องให้มือสะอาดนำโอเคล้างสั่นละมือสะอาดแล้วก็ล้างถ้วยบาดเหี่ยออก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 
ตัดโต๊ะเขาไปล่าง
ข้างในข้างนอกข้างนอกข้างในไม่ต้องดม
ต้องสิไปละ ต้องสิไปล่างถั่วอยู่กับยายอยู่ปุ่นอยู่ร้านแม่
ค่ะค่ะโอ้ค่ะค่ะค่ะโอ้ไปล้างช่วยยายไป มางุบงุบงุบลูกงุบงุบ
อย่าพึ่ง
ขอล้างบ้าง
ดม
โอเค
มวนได้ขออยู่กับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสน้ำบ้านน้ำเมืองเขาดอก
โอ้ยเมื่อย
อยาก
เมื่อยหรือยัง เมื่อยก็ไปพักก่อนค่อยมาล้าง
ล้างเอ
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังล้างมือล้างมือพอแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาล้างใหม่
ง
เมื่อยละ
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
น่าใส่สิได้
เดี๋ยว อย่าเฮ็ดจะแกล้งน้องลูกบ่เอาบ่เอาบ่เอา